ครับก็ทุกคนน่าจะได้ดูคลิปการเดินทางกรุงเทพแม่สายของผมกับพี่เรไปแล้วล่ะถ้าเกิดเข้ามาใน คลิปนี้นะฮะก็จริงๆหลายๆคำถาม ก็มีคำตอบที่ยังไม่ได้ตอบเพื่อนๆไปนะฮะบางทีก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาว่าการเดินทางแบบนี้จะจะทำยังไงได้บ้างหรือว่าจุด หลายๆจุดเนี่ยที่เราเดินทางไปเนี่ยเราเจอกับอะไรเราแก้ปัญหายังไงอะไรยังไงบ้างนะครับผมก็พยายาม list มาว่า กรุงเทพแม่สายเนี่ยกับการเดินทางแบบค่ำไหนนอนนั่นที่เราไปกันมาทั้งหมดแปดวันเนี่ยนะฮะ ก็ความจริงก็เป็นการ plan กันแบบ ค่อนข้างจะ ไม่เป๊ะไม่อะไรเลยก็คือกะว่าเออไม่เกินสิบวันนะนะน่าจะอย่างนั้นแต่ถ้าเกินก็ไม่เป็นไร ก็ผมคิดว่าการเดินทางแบบเนี้ย มันไม่ได้ยากเกินกว่าที่ใครหลายๆคนจะทำแล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้เงินมากเกินกว่าที่ใครหลายคนอยากทำนะฮะน่าจะ น่าจะเป็นฝันของหลายๆคนแหละที่แบบว่าอยากเดินทางแล้วก็อยาก เจอสิ่งใหม่ๆในชีวิตนะครับ ถ้าอยากเดินทางแบบนี้นะต้องทำยังไงก็ วันนี้ผมจะมานั่งตอบคำถามทริปเนี้ยเราเดินทางไปแล้วเรา ใช้จ่ายเดินทางหรือว่าเจออุปสรรคอะไรยังไงบ้าง ก็มาว่ากันที่ข้อแรกเลยดีกว่าผมว่า เรื่องค่าใช้จ่าย กับการเดินทางทั้งหมดแปดวันเนี่ยความจริงเราเรา list ไว้ประมาณไม่เกินสิบวัน ซึ่งเราเราคิดว่าน่าจะเสร็จในเจ็ดวันด้วยซ้ำแต่ว่าพอไปไปมาๆมันกลายเป็นแปดวันก็เกินมานิดนึง เรา list ให้กับตัวเองคนละ สามพัน บาท ซึ่ง สามพัน บาทเนี่ย ค่าที่นอนตัดไปได้เลยเพราะว่าเราก็ ค่ำไหนนอนนั่น เจอจุดไหนก็กางเต็นท์นอนกันสบายๆเท่ากับว่ากลายเป็นว่าค่าที่พักเนี่ยเราไม่ได้เสียเลยสักบาทเดียว ส่วนค่าน้ำมันเนี่ยมันตกวันละหนึ่งร้อยบาทกับรถหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซีเพราะในหนึ่งวันเนี่ยเราก็ขับกันอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย โลถ้าไม่ได้ข้ามจังหวัดหรืออะไรก็อาจจะน้อยกว่านั้นซึ่งเราเน้น ชม ระหว่างทางมากกว่าที่จะทำ challenge ในการเดินทางไกลเพื่อให้ได้กิโลมากๆเราอาจจะไม่ใช่สายล่า challenge แบบนั้น ในวันนี้เราก็เลย มุ่งประเด็นไปที่การพบกับชาวบ้านหรือว่าทิวทัศน์ระหว่างทางมากกว่านะฮะ ในหนึ่งวันเนี่ยเราเสียเงินอะไรบ้างค่าน้ำมันละหนึ่งร้อยทีนี้ค่ากินเนี่ย มันก็มีเรื่องตลกหลายๆอย่างบางทีเราก็ถึงกับขนาดนอนวัดหรือว่า ไปนอนในสถานที่ต่างๆที่เขาแบบ อาจจะเอาของกินมาให้เราโดยที่เราไม่ต้องเสียตังค์ด้วยซ้ำแต่ถ้าพูดถึงค่ากินเนี่ยบางทีผมว่าวันหนึ่งยังใช้ ยังอยู่ในงบวันละหนึ่งร้อยบาทนะเท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ยตกไม่เกินสองร้อยบาทแน่ๆคือสองร้อยบาทในในในแปดวันนะฮะ ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย หรืออะไรอย่างนี้เองแต่ทีเนี้ยมันมีค่าใช้จ่ายที่จิปาถะไม่ว่าจะเป็นต้องซื้อของอะไรบางอย่างที่ของใช้หรือว่าบางสิ่งที่ตกหล่นเนี่ยคือในในแปดวันที่ที่เดินทางมาเนี่ยมันเท่ากับว่าเราใช้เงินกันไปประมาณคนละ สองพันห้าร้อย ด้วยซ้ำหรือว่าอาจจะเกินเกินมานิดนึงแต่ว่าไม่ ไม่ถึง สามพัน เท่ากับว่าเราเดินทางกลับมาเนี่ยเรายังแปดวันเนี่ย สามพัน ใช้ไม่หมดนะ ก็เป็นการเดินทางที่ประหยัดมากๆหลายคนน่าจะ น่าจะมีมีหวังถ้าไม่อยาก ใช้เงินเยอะแล้วก็ save budget ดีๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้สูงที่เราจะเดินทางแบบนี้แล้วก็ไม่ได้เรียกว่ารบกวนใครด้วยก็คือเราก็ค่อนข้างมีความสันโดษในการเดินทางไปยังจุดต่างๆขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วเราก็ได้มิตรภาพดีๆบางทีก็ได้กินฟรีกลับมา <laughs> ก็แล้วแต่ว่าเราจะเข้าไปใน ใน mood tone ของอารมณ์แบบไหนนะฮะก็คือการเดินทางไปเนี่ยที่บางทีเราเจอชาวบ้านหรือว่าเขาให้เรา พักผ่อนหรือหรือได้กินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วเขาไม่ได้รู้เลยว่าเราคือเบนซ์หรือว่า พี่เลคือพี่เลแมคโดนัลล์ที่เป็นที่รู้จักของทุกคนมันก็เลยทำให้เราเห็นน้ำใจของชาวบ้านแล้วก็ สะท้อนให้เห็นว่าความจริงไม่ต้องเป็นเราหรือว่าเป็นแค่ ทุกๆคนที่เป็นคนไทยด้วยกันแล้วพูดกันรู้เรื่องแล้วก็มีน้ำใจต่อกันเนี่ยมัน มันส่งผล ที่ดีไปให้เขาเขาส่งผลที่ดีมาให้เราได้มันเป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ฉะนั้นการเดินทางมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดไว้ถ้าเรามีใจที่ดีนะครับที่จะออกไปไปแบ่งปันไปไปเรียนรู้สิ่งต่างๆโอเคก็ พูดนอกเรื่องมานิดนึงแล้วเรามานั่งตอบปัญหาข้อต่อไปเลยดีกว่า <laughs> ก็ เดินทางวันหนึ่งเนี่ยฮะ วันละกี่โลหรืออะไรเงี้ยเมื่อกี้ก็ได้บอกไปแล้วว่าประมาณ สองถึงสามร้อย โลนะบางทีเยอะสุดก็สามร้อยโลไม่เกินแต่บางวันเราเราฝังตัวอยู่ในหมู่บ้านไหนเราอาจจะเดินทางแค่ไม่กี่สิบโลด้วยซ้ำเพราะว่าอย่างเช่นเราไปถึงสปันแล้วก็ฝังตัวอยู่ในสปันแล้วก็อาจจะขับขี่กันแค่แบบห้าสิบกิโลหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะแต่บางทีเราต้องข้ามจังหวัดหรือข้ามภาคเนี่ยก็อาจจะมี สองถึงสามร้อย โลซึ่ง สุดท้ายเราก็เติมน้ำมันกันแค่วันละร้อยก็ชิวๆไม่ได้ไม่ได้เดือดร้อนอะไรกันมากก็แล้วก็ไม่เหนื่อยเกินด้วยในแต่ละวันเราไม่ได้อยากแบบเป็นพันโลหรือว่าหลายๆร้อยโลก็คือ สนุกสนานกับการขับขี่ไปแบบปลอดภัยด้วยแล้วก็ได้พักผ่อนให้มัน ถึงจุดที่อยากพักก็ควรจะได้พักอยากจะปักเต็นท์ตรงนี้ก็น่าจะได้ปักก็ให้มันเป็นแบบนั้นดีกว่าน่าจะสนุกกว่านะฮะ ทีนี้ก็ การ safety ตัวเองจาก แสงแดดและฝนความจริงเราเราพูดข้อนี้ ยากเลยเพราะเราเราก็จงใจกันไปกันแบบไม่ safety อย่างอย่างเสื้อเครื่องแต่งกายเราก็ไม่ safety เลย ส่วนหมวกกันน็อกเนี่ย ความจริงแล้วการเดินทางไกลมันก็ควรจะเป็นการใส่หมวกเต็มใบเพื่อว่าไม่ว่าแดดหรือว่าฝนเนี่ยกระทบเข้าหน้าแต่ด้วยความเป็นแบบรถหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะฮะก็ทั้งผมทั้งพี่เลก็รู้สึก ชอบในความคลาสสิกแล้วก็เราก็ชอบชอบหมวกกันน็อกแบบเออมันเปิดรับลมเต็มๆอย่างเงี้ยแต่ผมก็ยังมีความ safety ตรงที่ว่าผมยังเอาผ้าคลุมหน้าสักหน่อยพอเรามีผ้าคลุมหน้ามันก็ยังแบบโดนแดดไม่เต็มจะได้ไม่ต้องหน้าไหม้หน้าดำนะฮะมันก็จะใส่แว่นหน่อยก็คงจะมีดำๆแค่ดั้งกับข้างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ส่วนพี่เลนี่เขาเปลือยมาเลยเขาก็ก็อย่างที่ทุกคนเห็นว่า มันก็อาจจะทำให้หน้าเราไหม้แล้วก็แสบมากๆจนบางทีพี่เลก็เหมือนจะไปลมแดดนิดนึงเพราะว่า เขาก็แมนๆมาเลยเขาก็สบายๆมาทีนี้ก็พอเจอเจอมากๆเข้าก็ก็อาจจะต้องจอดบ่อยแล้วก็กินน้ำเยอะกว่าปกติตอนแรกๆก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอ๊ะพี่เลเป็นอะไรหรือเปล่าแต่จริงๆพี่เลยัง ยัง ค่อนข้างแรงเยอะอยู่แล้วแต่ว่าเขา เขาไม่ safety ตัวเองก็อาจจะร้อนหน่อยก็ ก็เป็นความชอบของเขาด้วยก็เขามีความมันในสไตล์ของเขาก็ก็เลยจะเป็นแบบนั้นออกมาแต่ผมก็ทึ่งเหมือนกันที่พี่เลโอ้โหไม่ไม่ป้องกันอะไรเลยแล้วคิดว่าทุกคนก็น่าจะทึ่งเหมือนกันที่แบบโอ้โห ทำได้ด้วยนะแบบนี้สรุปแล้วทำได้ไปจนถึงแม่สายไปกันแปดวัน ขี่กันเกือบ สองพัน โลประมาณ สองพัน โลได้ก็เขาไม่ป้องกันอะไรเลยก็โอ้โหมีคนคนคนนี้ก็ทำได้ ประมาณนี้ฮะ ทีนี้ สภาพอากาศที่ควร ที่เราต้องตรวจเช็คก่อนเดินทางเนี่ยความจริงสภาพอากาศนะเราเราทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเรารู้แค่ว่าเราจะออกมาเดินทางเราเจอสภาพอากาศเรารู้ว่านี่มันคือหน้าฝน เราไม่ต้องไปซีเรียสครับบางทีฝนมันตกมาเราอาจจะขับช้าๆหรือเราอาจจะจอดหยุดยังไงก็เป็นสไตล์ของเราเราก็ต้องเน้นความปลอดภัยไว้เป็นหลักแต่ว่า ถ้าเป็นตัวผมคนเดียวผมก็เวลาเจอฝนผมจะชินกับการเดินป่าอยู่แล้วเดินป่าใต้ยิ่งแบบฝนตกหนักๆอะไรอย่างเงี้ยเราจะชินกับการเปียกเราก็เลยจะแบบไม่ค่อยได้หยุดเท่าไหร่แต่ถ้าพี่เลเนี่ยเขาอาจจะเฮ้ยเราต้อง balance วันเขาก็เป็นผู้ใหญ่กับผมก็ balance วันให้ให้ดีเพื่อที่จะแบบว่าเฮ้ยถ้าเกิดป่วยวันนี้นี่เจ๊งไปยาวอะไรเงี้ยก็ต้องแล้วแต่ความถนัดของคนแล้วก็แล้วแต่ความประมาทของคนด้วย ซึ่งผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างประมาทในเรื่องไม่ได้กลัวป่วยอะไรเท่าไหร่เพราะคิดว่าตัวเองแข็งแรงอะไรเงี้ยฮะ ก็เป็นความคิดที่ไม่ถูกต้องแต่ก็ ผมยังสนุกอยู่ผมก็ ยัง ยังไปเรื่อยอยู่ก็เลยบางทีสภาพอากาศมันก็เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งที่เราต้องเจออยู่แล้วเราหนีไม่ได้แดดร้อนฝนตกอากาศหนาวอะไรนะฮะก็ มันไม่ใช่ปัญหานะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ เป็นของธรรมชาติยังไงเราต้องเข้าไปปะทะกับสิ่งนี้อยู่แล้วแล้วก็เป็นสิ่งที่เราจงใจที่จะออกไปปะทะด้วยฉะนั้นสภาพอากาศเนี่ยไม่ใช่ปัญหา เราสามารถคลานไปได้ทุกที่อยู่แล้วถ้าเกิดว่าใจเรามันไปได้นะ การเข้าหาชาวบ้านนะฮะก็คือบางทีเราเห็นชาวบ้านเนี่ยที่เขา เข้ามาผูกมิตรกับเราอย่างที่เล่าไปก่อนหน้าว่า เขาไม่ได้รู้จักว่าเป็นเลแมคโดนัลล์หรือเป็นเบนซ์อย่างนี้นะฮะก็คือเขาเห็นเรามากันแค่สองคนแล้วก็ดูมอมแมมกันมาแล้วอาจจะเหม็นด้วยซึ่งมันมันเป็นสิ่งที่เขาก็รู้สึกว่าเอ๊ะแล้วกินอะไรหรือยังนี่ในความเป็นคนต่างจังหวัดนะฮะก็อาจจะแตกต่างจากคนเมืองนิดนึงก็คือไม่อาจจะไม่นิด <laughs> ก็อาจจะเขาก็จะมีความคิดถึงกันและกันบ้างแล้วก็อาจจะชวนเรากินข้าวหรืออะไรต่างๆฉะนั้นเราก็มีการต้องมีการผูกมิตรที่ดีเราไม่ได้แบบ ไม่ใช่เข้าไปพี่ครับมีอะไรกินไหมก็คงไม่ใช่แล้วก็เป็นธรรมชาติบางทีแล้วก็พี่ครับพอดีเราเดินทางมาจะไปกางเต็นท์ตรงนู้นตรงนี้เรามีกล้องเต็มไปหมดเลยเราก็อยากจะชาร์จแบตชาร์จอะไรน้องบางทีก็พี่เดี๋ยวผมซื้อนั้นซื้อนี้ก่อนเดี๋ยวผมขอชาร์จแบตหน่อยพอดีไม่งั้นก็พรุ่งนี้ก็ไม่มีแบตในการถ่ายทำหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ บางทีชาร์จนานๆเขาก็เริ่ม เอ๊ะไอ้สองคนนี้มันไม่ไปสักทีอะไรเงี้ยก็เอ้ยกินข้าวไหมลูก กินข้าวกินไปมาหรือว่าเขาอาจจะเหม็นเหม็นเราหรือเปล่าเพราะเราไม่ค่อยได้อาบน้ำเขาก็ อ่ะ อาบน้ำไหมเดินทางขนาดนี้ไม่อาบน้ำได้ไงอะไรอย่างเงี้ยก็ให้มันสบายตัวดีกว่าความจริงพูดถึงเรื่องอาบน้ำหรือว่าการความสะอาดของการเดินทางเนี่ยมันก็เลย มีเรื่องของ การเตรียมเสื้อผ้าไปกี่ชุดเนี่ยที่หลายๆคนอยากรู้ก็คือ ความจริงพวกเราเตรียมกันไปคนละประมาณ ห้าหก ชุดนั่นแหละฮะก็อาจจะมีชุดนอนที่แบบอาจจะสองตัวหรืออะไรเงี้ยที่แบบว่าพอกลางคืนแล้วก็เปลี่ยนชุดนอนมันมันก็เป็นกฎเกณฑ์เดียวกับการเดินป่านะฮะ พอเปลี่ยนชุดนอนพอตื่นมาก็เปลี่ยนเป็นชุดเดินทางซึ่งเสื้อคลุมของผมเนี่ย ส่วนตัวของพี่เลก็มีตัวหนึ่งของผมก็มีตัวหนึ่งแต่ส่วนพี่เลบางทีก็ใส่ไม่คลุมด้วยบางทีก็เปลือยด้วยก็ก็นั่นคือพี่เลนะฮะส่วนตัวผมเนี่ยก็จะมีเสื้อคลุมตัวหนึ่งเป็นสีเขียวแล้วก็จะมีผ้าหนึ่งเอาไว้บังหน้าก็เสื้อคลุมผมเนี่ย ใส่จนไปถึงประมาณวันที่เจ็ดวันที่แปดผมว่าซื้อใส่ตัวเดียวยาวก็ขี้เกลือเริ่มขึ้นหลังละ <laughs> ก็จะมีขาวๆเขาเป็นคราบๆอะไรอย่างนี้แหละแต่ก็ มันเป็นธรรมชาติครับบางทีเราเดินทางเดี๋ยวกลับไปค่อยไปซักค่อยว่ากันแล้วก็เอาให้เอาให้เสื้อนอนเนี่ยเวลานอนมันสบายตัวดีกว่าให้มันไม่เหม็นอับไม่อะไรเราก็พยายามอย่าให้เปียกอย่าให้เหม็นเหงื่ออะไรอย่างนี้ก็พอละบางทีเสื้อเดินทางที่เป็น ที่เป็นเสื้อที่อยู่ข้างในก่อนใส่เสื้อคลุมนะฮะก็บางทีอาจจะใส่ซ้ำบ้างเพราะว่า ทั้งวันนี้ก็คงเจอเหงื่ออยู่แล้วเราก็ เราก็ต้อง balance ให้ดีตัวไหนที่แบบเหม็นมากๆแล้วก็คงจะใส่ถุงพลาสติกมัดปิดตายไปเลยเพื่อกลับไปซักที่บ้านซึ่งถ้าจะอยู่นานกว่านี้เราอาจจะแค่ไปร้านซักรีดแล้วก็อาจจะพักที่นั่นสักคืนหนึ่งเพื่อที่จะกางเต็นท์แล้วก็ ตากผ้าให้แห้งก็ก็ยังได้แต่เราก็มักง่ายก็คิดว่ามันแค่อาทิตย์กว่าๆเราก็น่าจะ balance เสื้อผ้าแบบนี้ได้ฉะนั้นเรื่องเสื้อผ้านี่เป็นเรื่องเล็กมากๆจริงๆการเดินทางของเราเนี่ยก็ยังมีผมก็อันนี้เป็นเป้ของเคลตี้นะฮะ อันนี้ก็เป้ของมาตินคือตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมใช้ประจำอยู่ละก็คือเราก็จะ ใส่กล้องไว้ข้างล่างแล้วข้างบนนี่ก็เป็นเสื้อผ้าต่างๆพอพอมันเดินทางไกลมากๆเนี่ยมันมีสิ่งที่แบบอย่างเช่นเราต้องมีอุปกรณ์ประทังชีวิตอะไรต่างๆเช่นแบบ แก๊สหรือว่าเตาอะไรต่างๆที่แบบหุงหาอาหารกินเล็กๆน้อยๆได้กระติกน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็จะใส่ในเป้เคลตี้ตัวใหม่ก็คือ จะมีอุปกรณ์ต่างๆที่คล้ายๆว่าเป็นอุปกรณ์เดินป่านะฮะก็จะอยู่ในเป้ตัวนี้แล้วส่วนเป้ตัวเดิมก็จะเป็น กล้องต่างๆกับกับเสื้อผ้าก็จะแยกกันออกไปชัดเจน ก็กลายเป็นว่าปกติแล้วคนที่ใช้เป้ใบเดียวก็อาจจะเดินทางไกลหน่อยก็อาจจะมัดเป้ไปสองใบก็ได้มันก็ ชัวร์ขึ้นนะฮะในการเดินทางครับประมาณนี้ ทีนี้ ก็ การถ่ายทำของของพี่เลและของเบนซ์นะฮะก็เราก็แบ่งอย่างเมืองผมเนี่ยก็คือถ้าติดตามช่องกันมาก็จะรู้ว่าผมอาจจะใช้กล้องประมาณห้าตัว ก็จะมีโดรนมี GoPro เล็กๆสองตัว มีโซนี่ตัวเล็กสักตัวโซนี่ตัวใหญ่สักตัวหนึ่งก็คือกล้องโซนี่ กล้องโซนี่ เอ เจ็ด สาม ก็คือตอนนี้ที่เราใช้อยู่เป็นประจำเนี่ยฮะ ก็กับเลนส์ ห้าสิบห้ ห้า ไซส์นะฮะ เอฟ หนึ่งจุดแปด เป็นเป็นกล้องติดตัวของผมเลยที่เอาไว้ปั้นช็อตต่างๆแล้วก็ช็อตที่แบบว่า real ๆหน่อยแล้วก็อาจจะหยิบ GoPro ขึ้นมาถ่ายอันนี้ก็คือสไตล์ของไกจินอยู่แล้วแต่พอมีพี่เลเข้ามาพี่เลก็จะมี GoPro เข้ามาเพิ่มเสริมของตัวเขาอีกสองตัวเขาก็จะเป็น feel ที่ action มีความ real แล้วก็เราจะเอามาตัดสลับกันเพื่อให้เป็นงานเล่ร่อน X ไกจินที่สมบูรณ์ได้ครับ การขอกางเต็นท์ระหว่างทางหรือข้างทางก็ความจริง ในแปดวันเนี่ยเราก็นอนเต็นท์กันมันเลยนะฮะก็คือนอนจนชินนะครับก็คือ ถ้าเกิดใครกลัวเจ็บหลังก็อาจจะพาแผ่นปูรองนอนไปหน่อยสบายๆแต่ว่า ผมยังไม่ได้เตรียมไปแต่ก็ไม่เป็นไรยังยังไม่ได้ยังหนุ่มอยู่ก็นอนนอนไปฮะก็เราอาจจะไปกางที่เรารู้สึกว่าปลอดภัยหน่อยจะเป็นจุดกางเต็นท์ที่เขามีมีให้เห็นหรือว่าเป็นเป็นที่ที่หมู่บ้านจัดสรรไว้หรือว่าจะเป็นวัดหรือจะเป็นอะไรแล้วก็ต้องขออนุญาตก่อนว่าสามารถกางได้ไหมหรือถ้าเกิดว่าในในทริปเนี่ยยังไม่ได้มีเกิดขึ้นคือการกางเต็นท์ ที่ป้อมตำรวจก็ได้ก็คือเวลาเราไปคุยกับชาวบ้านเอ๊ะถ้าไม่รู้จะกางไหนจริงๆเดี๋ยวไปกางป้อมตำรวจนะก็คือไม่ได้เสียเงินอะไรก็เราไปกางเพื่อได้แบบปลอดภัยไว้ก่อนบางทีเราเดินทางไกลแล้วเราไม่รู้ว่าคืนนี้จะนอนหลับได้สบายไหมก็จะป้อมตำรวจแต่ตอนนั้นที่ผมกางเต็นท์ที่ริมน้ำน่านเนี่ยก็คือ เรามีกันสองคนนะเราก็ ก็ใจดีสู้เสือก็คิดว่าคงไม่มีอะไรหรอกยิ่งไปต่างจังหวัดเราก็ถามถามชาวบ้านแล้วเราก็รู้สึกว่ากางได้แล้วก็กางแล้วก็ช่วยดูแลกันสองคนถ้าเกิดมีอะไรมาอย่างน้อยยังยังช่วยช่วยจัดการอะไรได้ก็ยังมีสองคนเนาะ ก็ไม่ ไม่ใช่เรื่องที่ น่ากลัวเท่าไหร่แต่ว่าก็ไม่ประมาท ในในการดูทางนี้ที่ไล่ว่าเออเราควรจะดูว่าที่มันชัวร์จริงแล้วมีใครที่จะช่วยเราได้ไหมแถวนั้นหรือว่าถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นแต่ว่าอย่าไปโฟกัสเรื่องนี้ซะซะทีเดียวก็ให้มองว่าความเป็นจริงแล้วโลกมันเลวร้ายขนาดนั้นหรือเปล่า ประมาณนี้ฮะ อ่าแล้วก็มีมีเรื่อง เรื่องหนึ่งอันนี้เป็น Easter egg ไม่รู้ว่าใคร สงสัยไหมว่าพี่เลเนี่ยร้องเพลงอะไรตอน ตอนที่กางเต็นท์ใน อี พี สองที่เขาค้อนะเราไปดูกันว่าพี่เลร้องเพลงอะไรนะฮะ
I'm a cowboy on a steel horse I ride.
แล้วทีนี้เดี๋ยวผมจะเล่นให้ฟังเลยว่าเพลงนี้จริงๆมันต้องร้องยังไง มันต้องร้องยังไงพี่เลร้องยังไง <laughs> นี่นะฮะก็คือเพลงของ Bon Jovi นะ Bon Jovi ชื่อเพลงว่า Dead or Alive เนี่ยโอ้โหผมงงมากเลยพี่เลมาแบบว่า hair band มาเลยนะฮะเดี๋ยวผมลองร้องให้ดูว่ามันความจริงแล้วร้องไง
I'm a cowboy on a steel horse I ride. I'm wanting dead or alive, wanting dead or alive.
ประมาณนี้ท่อนนี้ของพี่เล <laughs> ก็ร้องกันให้ดูนะฮะกับเพลง Bon Jovi Wanted Dead or Alive นั่นแหละชื่อนี้ ก็น่าเป็นเพลง Easter Egg ที่ผมชอบมากๆผมฟังพี่เลร้องหลายรอบมากๆจนสุดท้ายเราต้องมาลองเล่นกีตาร์ร้องเองที่บ้านดูนะอ๋อเพลงมันเป็นอย่างนี้นี่เองฟังตั้งนาน ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่อง เบนเนี่ยเท้าหายดีหรือยังเพราะล้มบ่อยเหลือเกินคือ เราอยากจะเล่าให้ฟังเหมือนกันว่าอันนี้เป็นเรื่องที่แย่มากๆของผมที่แบบว่า เราก็ไม่ได้ขับขี่มอเตอร์ไซค์เก่งมากเท่าไหร่แต่ที่เราล้มเนี่ยมันมีเหตุผลอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า เราเนี่ยดัน วันที่เราได้รถมาเนี่ยฮะเราเราดัน เอ่อได้มา ในคืนวันนั้นแล้วก็พรุ่งนี้ออกเลยทีนี้เราก็ต้องเซตที่จะแบบติดกล้องยังไงกับ กับรถเราเพื่อจะถ่ายทำโดยที่ไม่ต้องหยุดรถนะฮะ เราก็นี่เลย พอดีผมก็มีหลายๆอย่างทีนี้ก็มันมีไม้อันหนึ่งที่ ที่เราจะเสียบไปที่คอของรถนะฮะคือเราเสียบไปที่คอแล้วเราก็มีการพันเชือกพันเชือกต่างๆให้เข้ากับคอและในระหว่างนั้นนะเราก็บอกโอ้โชคดีจังที่เราพันพันพันไม้ไว้แล้วเราก็ติด GoPro สามร้อยหกสิบองศาตรงนี้นะฮะ พอทีเนี้ย ขี่ไปแป๊บนึงอ่ะ เราไม่รู้เลยว่าเหล็กตัวเนี้ยนี่มันเป็นเหล็กนะฮะตรงตรงช่วงล่างพลาสติกกับเหล็กอ่ะพอมันขี่ไปแป๊บนึงมันมันร่วงลงไปเท่ากับว่ามันไปขัดอยู่ที่คอของ ของรถเนี่ยฮะ ซึ่งผมอะ เลี้ยวไม่ค่อยได้เพราะว่าทีเนี้ย เหล็กเนี่ยมันไปขัดอยู่ที่คอของรถเนี่ย ตั้งแต่เริ่มเดินทางเลยด้วยซ้ำแล้วเราไม่รู้เราก็ขับไปให้อย่างนั้นนะฮะก็คือคนที่ไม่ได้ มีความ เตรียมตัวที่ดีแล้วก็ไม่มีความ safety กับตัวเองเลยก็คือไปกันแบบอย่างเงี้ยจนไปถึงแม่สายเนี่ยไปที่คลับเฮาส์เนี่ย พี่เขาถึงบอกว่าเขาลองคล่อมรถเรานะคนที่คลับเฮาส์ว่าเฮ้ยเบนซ์เป็นอะไรรถทำไมมันเลี้ยวไม่ได้เลี้ยวแล้วมันติดตลอดเลยเพราะว่าผมเนี่ยไปคว่ำมาสองรอบเนี่ยก็คือผมจะเลี้ยวเวลาเจอเจอต้องทางต้องเทโค้งปกติเราก็จะขี่รถบิ๊กไบค์แล้วก็เทโค้งปกติ แต่ทีเนี้ย ไม้เนี่ยเหล็กมันขัดอยู่ถ้าเกิดว่าดูดีๆจะเห็นว่า เหล็กของลอง ตำแหน่งที่ลงไปขัดเนี่ย คือเป็นแบบลอกหมดแล้วเป็นตัวเหล็กที่ลอกหมดแล้วทีเนี้ยมันก็เลยขัดอยู่แล้วเวลาเราจะเลี้ยวมันก็หักไม่ได้ผมก็เอ๊ะทำไมเอไอเออาล้มเอไอเออาล้มเพราะว่าเหล็กมันคั่นอยู่แล้วผมก็ขับสภาพเนี้ย จนไปถึงเชียงรายจนไปถึงพี่ๆที่คลับเฮาส์เนี่ยเขาถึงบอกว่าเบนซ์มาเอาเหล็กออกพอเราเอาเหล็กออกปุ๊บโอ้โหทำไมรถมันเหมือนโล่งแบบขี่สบายกว่าเดิมอีกหลายๆเท่าเลยเพราะว่าโอ้โหนี่ นี่เป็นเป็นจุดบอดที่ครั้งหน้าผมจะต้อง ต้องเตรียมตัวให้หลายวันกว่านี้แล้วดูให้ดีกว่านี้ไม่ดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุที่รุนแรงโชคดีที่ ยังแค่แบบ เราไม่ได้ขับเร็วอยู่แล้วเราก็ยังหลุดโค้งอะไรบ้างก็เพราะว่าเหตุผลของของการใช้ไม้ที่เราไม่รู้ว่ามันเข้าไปขัดในระบบของรถเรามันไม่สามารถเลี้ยวได้ทีนี้พอเลี้ยวไม่ได้ปุ๊บก็เกิดอุบัติเหตุนั่นแหละครับ ทีนี้ ขอสรุปเลยแล้วกันเนาะก็ สภาพการเดินทางต่างๆสภาพอากาศเราเราเปลี่ยนไม่ได้อยู่แล้วเราพร้อมออกไปเจอการเงิน พันสองพันจะไปกี่วันสามพันจะไปกี่วัน เราไม่ได้ต้องใช้เงินมากเกินสุดท้ายแล้วผมคิดว่าทุกคนทำได้อยู่แล้วก็คือการเดินทางเนี่ยมันไม่ได้จำกัดว่าเราต้องมีเงินมากหรือว่า จะจะต้อง มีเวลามากเท่าไหร่แล้วก็ create ให้เหมาะกับ กับวันว่างของตัวเองก็คิดว่าทุกคนน่าจะสามารถท่องเที่ยวในแบบนี้ได้ถ้าเกิดว่า ได้ดูคลิปมาก็ยังรู้สึกว่าเอ้ยโหอยากไปแบบนี้จะทำยังไงผมก็พยายามมาตอบคำถามเพื่อนๆว่าอ๋อมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นในระหว่างเดินทางมันมันมีเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็เรื่องแบบ เล็กๆน้อยๆที่เป็น Easter egg ของในซีรีส์เดินทางกรุงเทพแม่สายของเรานะฮะก็ขอบคุณมากๆที่ทุกคนติดตามแล้วก็ ดูกันมาเยอะมากๆผมก็ตกใจเหมือนกันที่ คนติดตามทริปนี้มากขนาดนี้ก็ขอบคุณแทนพี่เลด้วยแล้วก็ผมด้วยนะฮะไงก็แค่นี้แหละครับขอบคุณมากครับ